อิมินาสการเรนาพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาสังฆังอภิปูชยามิ อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวะตาธรรมวันธรรมนัมสามี สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสังฆังนะมามินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต ทังสารานังคายชามิธางมังสารานังคายชามิสังทังสารานังคายชามิทุติยามปิโพยทังสารานังคายชามิทุติยามปิธางมังสารานังคายชามิทุติยามปิสังทังสารานังคายชามิตติยามปิโพ ทางสรนังค an าชามิตติยามปิธรรมังคาชามิตติยามปิสังคังสรนังคาชามี อิติป <samurai> ิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโตวิจารณสัมปันโนสุขตโรคกวิทัวอนุตโรปุริสธรรมะสารติสัตถาเทวมนุษสานงพุทโตภะคะวาติสวาคตโตภะคะวตาธรรมวสันติิก

ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีทีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตัปุริสปุคะราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชรีกระิโยอนุ ตรังปุญญาเขตังโรกัสสา hat samapine metasabutan rang kri me karang utita rasa sena marang tana titama vitina jita wamunin tan te jasa pawatute jayamangkara nimaranti re kamayyo jita saparating ko rambana rawa มาคมาธาทยาคังคันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวัตุเตชะยมังคารานิราลาที่ริงขจวรังอติมาตพัวตังทาวกิจกรมเสนียวาสุธารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสา ภาวตุเตชยามังคลานิโอเคตคันคามติหัทถสธารุนตังทาวันติโยชนะปังคูริมารวันตังอิทีพิสังขตมโนยสิตวามุนินโวตันเตชะสาภพวตุเตชยามังคะลานิกตวานาคาธรรมุทารังอิวะคาพินิยาจินจายาตุทว จะนางชนะกายมาเชสันเตนโซมาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะาภาวตุเตชยมังคลานิสัจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวะทาพิโรปิตมนางอติอันทะพูตังปัญญาปฏิปัชฉริโตัวจิตวามุนินโทตันเตจะาภาวะตุเตชย ยะมังคลานินานทัวปานังผู้จะคายวิปุถังมาหีติโพเตนะเทระพูชจะเขนัฐมาปยันตัวอิทัวปเทสวิตินาชิตตวามุนินหัวตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทัวขาหะทีทิผู้จะเขนัสุธาธาทั้งปรามังวิสุติจุดติมีธิประกาพิธา นังยานายะเทนวิธินายชิตวามุนีโทตันเตจซาปวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุตชยมังคารอัตคาทายโยวาจนโนวิธินาธิเนสารเตมาตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอาทิขมายนโรสะปัญโย มหการุณิโกนาทวิตายสาปปาณินางปูเรตวาปารมีสาภปัดสามปูติมวตมังเอเตนะสาจวเชนะหัวตุเตชยมังคลังชยานตวปูติยามวเรสักยานันทิวาตนโนเอวังตวังวิชโยหุหิชยาสุชยามังค เลอปราชิตาปัลลังเกสีเสบทวิปวกคเลอภิเซเกสาพระพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนะคาตังสุมังคะลังสุปาพาตังสุหุตตังสุขโนวสุมะหวตโตจะสุเยตังครามจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจกรรมังปทาคินังปทาคินัง โลกัมมังปณีทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานราันตะเถ ปาทาคินภวตุสาพะมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพะพุทธานุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตภวตุสาพะมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพะธัมานุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตภวตุสาพะมังคลัง รัคันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภ<พ>า,าเวนัสธาสถทิภาวันตุเตอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโคโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ปราศจากเวนอพยาปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอานิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทิญ ิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมญาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัจชญยาจริยานังโหตุสุกิตาโหตุคุรูปัจชญยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพเพเทวตานังโหตุสุกิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพเพเตตานังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิท <sh> ังสัพเพเวรินังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะสัตตนาโหตุสุกิตาโหนตุสัพเทสัตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลจากการเจริญภาวนาในครั้งนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็าตามขอให้ท่านได้มารับผลบุญนี้แล้วโปรโด,ดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิญ